สวัสดีค่ะ สไตล์ต้องตาค่ะ พามาชมน้องถุงเงินถุงทองวันก่อน สาม อาทิตย์แล้ว หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ น้องคลอดมาได้ สาม อาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็กำลัง กำลังคลอดเห็นไหมเพื่อนๆ นี่ไง ประสบผลสำเร็จนะ เดี๋ยวรอให้น้องโตก่อนแล้วค่อยจะมาแยกน้อง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอาไหลน้องมาเพาะชำ ตอนนี้ต้นแม่เขาก็กำลังฟื้นด้วย ต้นแม่ก็กำลัง เอ่อ กำลังแทงยอดใหม่ขึ้นมาค่ะ น้องเขาก็จะเฉาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังฟื้นแล้วเนี่ยค่ะ ได้นะ ต้องว่าโอเคเลยนะ เอาน้องไหลมา แต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่ติดเลยไหลนี้ ขอดึงเล่นได้ไหม จริงๆค่ะ มันมีแบบ มันมีไม่ติดด้วยนะนี่ไง อ๋อ นี่คือมันเน่าแล้วอะ ไม่เป็นไร ติดแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ทำทำไป อันนี้ไม่รู้ว่าจะคลอดไหมลูก นี่ไงซน ก็เลยไม่ค่อยอยากจะจับต้นไม้มาก ก็กดดันต้นไม้นี่ไงคะ อันนี้ก็ตัวต้นนี้ไหลนี้ก็กำลังคลอดมานะคะ นี่จ้ะ ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกไหลละที่ที่ที่มียอดขึ้นมานะคะ มาดูกันว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยค่อยมาแยกกระถางกัน ส่วนต้นแม่นั้นก็กำลังฟื้นนะคะ นี่ค่ะ ลงแบบบ้านๆเลย ลองไปทำดูนะคะ เผื่ออยากได้ลูกได้หลานเยอะๆ แล้วก็ไม่แทงมาสักที ลองไปรื้อดู แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะ ต้นแม่เขาก็จะเฉาหน่อย แล้วเดี๋ยวเขาก็ฟื้น ตอนนี้ของต้องก็แทงหน่อมาใหม่ละ แทงใบมาใหม่ละค่ะ นี่จ้า ไปแล้วค่ะ ถุงเงินถุงทองครบสามอาทิตย์นะคะ สำหรับการเพาะชำน้องไหล รวมจากตรงนั้นก็ประมาณสัก เป็นเดือนนะคะ เดือนครึ่งได้อะค่ะ จากที่ต้องเพิ่งเอาน้องมาประมาณเดือนครึ่งได้นะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกัน แต่ต้องมองว่าก็ ก็ได้นะ ลองทำดูก็ได้อยู่ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ